สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องดอกเหมยอามิจังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Squid Game กันเองนะคะ ก็คือเกมแกะน้ำตาลแล้วก็เกม A E I O U กันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อ่าแล้วมันก็ไป
ดับแล้ว ตัวนี้นะคะ น้ำตาลกันนะคะ อืม คิดยังไง My God ทุกคน ยังไม่ได้แกะเลยตายแล้วอ่ะ ตายเลย นี่ หักแม่งเลย โมโห เดี๋ยวค่ะ <laughs> ขอโทษละกัน บ๊ายบาย โอเคนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องดอกเหมยอามิจังด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย